สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Basic Java Programming หลังจากที่เราได้มีการเรียนรู้นะครับในเรื่องของ Superclass นะครับหรือว่า Class แม่ แล้วก็ Subclass หรือว่า Class ลูกไปแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาดูรูปแบบสำหรับการเข้าถึงสมาชิกภายในคลาสกันนะครับ ในการเขียนโปรแกรมแบบ โอ โอ พี โดยทั่วไปนะครับ คุณลักษณะของคลาสนะครับจะไม่ยอมให้ Object จากภายนอกนั้น เข้าถึง Attribute หรือว่า Property ของคลาสนั้นได้โดยตรง ซึ่งถ้าหากนะครับเราต้องการที่จะเข้าถึงตัวแปรที่เป็น attribute หรือว่าเป็นคุณลักษณะนะครับหรือว่าเป็น property ของตัวคลาสนะครับเราจะต้องมีการสร้าง method ขึ้นมาเพื่อเข้าถึงตัวแปรเหล่านั้น ซึ่ง superclass หรือว่าคลาสแม่เองเราจะต้อง Java เองนะครับก็จะให้มีการรักษาคุณลักษณะของการเข้าถึงตัวสมาชิกภายในคลาสเหล่านี้ไว้นะครับ เราลองดูรูปแบบการเข้าถึงสมาชิกภายในคลาสนะครับ class mother หรือว่า class แม่นะครับ เราจะมีการกำหนด access modifier นะครับที่เป็นลักษณะของ private นะครับยกตัวอย่างเช่น private width private height นะครับเพื่อที่จะดำรงคุณสมบัติของการเข้าถึงตัวแปรของ superclass ไว้นะครับ โดยที่เราจะเข้าถึงตัวแปรได้นะครับ รูปแบบโดยทั่วไปของ Java ก็ใช้การ get และการ set นั่นเองนะครับ get width เพื่อที่เข้าถึงตัวแปร width get height เพื่อที่เข้าถึงตัวแปร height นะครับ set height นะครับเพื่อที่จะทำการ set ค่าของตัวแปร height set width เพื่อที่จะทำการ set ค่าของตัวแปร width นะครับซึ่ง property และ method นะครับก็จะต้องมีทั้ง get และ set นะครับอยู่ร่วมด้วยเสมอนะครับในการที่จะเข้าถึงสมาชิกภายใน superclass หรือว่า class แม่นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องมีการสร้าง method นะครับสำหรับการเข้าถึงตัวแปร width และ height class แม่นะครับมีการประกาศคุณลักษณะนะครับก็คือคุณลักษณะของความกว้างหรือว่า width และความสูงก็คือ height การเข้าถึงหรือว่าการ get ค่านะครับก็ใช้ set และ get นะครับ get ก็คือการรับค่าทางด้านกว้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะมี method get width สำหรับการรับค่าทางด้านกว้าง get height ก็คือ method ที่สำหรับการรับค่าของความสูง set height ก็คือ method สำหรับการ set ค่าของความสูงนะครับ โดยจะมีรูปแบบของการ pass parameter เข้าไป และกำหนด height ให้เท่ากับ h นะครับ set width นะครับก็คือ method สำหรับการ set ความกว้างนะครับ การเข้าถึงนะครับคุณลักษณะของ width นั่นเอง ซึ่งเมื่อคลาสลูกนะครับทำการ extend นะครับในตัวอย่างนี้ก็คือ class children นะครับ children คือ class ลูกทำการ extend class mother นะครับก็จะได้คุณสมบัติของ class mother ซึ่งก็จะมีตัวแปรหรือว่าคุณลักษณะของ width และ height อยู่นั่นเองนะครับ การเข้าถึงนะครับจากคลาสลูกเพื่อที่เรียกใช้ตัวแปรในคลาสแม่ก็จะใช้รูปแบบของยกตัวอย่างเช่นนะครับ method total นี้นะครับก็จะ return get width และ get height นะครับยกตัวอย่างเช่นเราต้องการที่จะให้ get width และ get height ทำการคูณค่ากันนะครับ เราก็จะมีการส่งพารามิเตอร์เข้าไปเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนค่าภายในสมาชิกที่เป็น superclass นั่นเองนะครับ ซึ่งรูปแบบนี้ก็จะเป็นการรักษาคุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติของ Object Oriented Programming นะครับ extend ค่ามาแล้วจะกระทำผ่านจากคลาสลูกไปถึงคลาสแม่ก็จะใช้รูปแบบของการ set และการ get ค่าออกมานั่นเองนะครับ ก็จะทำงานผ่านทาง method เพื่อที่จะใช้ในการรับค่าและการปรับเปลี่ยนค่า นอกจากนี้ครับยังมีkeyword ที่จะเป็นการระบุเพื่อที่จะห้ามไม่ให้มีการสืบทอดนะครับ ในการออกแบบคลาสหากไม่ต้องการให้คลาสใดที่จะสืบทอดจากคลาสที่เราสร้างขึ้น เราก็สามารถที่จะมีคำสั่งนะครับ final ในภาษา Java เพื่อที่ใช้ในการกำหนด keyword ของ final นะครับ เพื่อใช้ในการกำหนดการห้ามไม่ให้มีการสืบทอดนั่นเองนะครับ การห้ามไม่ให้มีการสืบทอดเราก็จะใช้ final นะครับ หรือว่า keyword final ตามด้วยชื่อตามด้วยคำสั่ง class หรือว่า keyword class แล้วก็ชื่อของ class นะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นโครงสร้างของ property และ method ภายใน class นั่นเอง และนี่คือพื้นฐานของการที่จะ access หรือว่าการเข้าถึงตัวแปรภายในคลาสแม่นะครับ ก็จะมีการใช้ get และ set เข้ามานะครับ มีการกำหนดคุณสมบัติของคลาสแม่ เพื่อที่จะให้เป็น access modifier แบบ private นะครับ และใช้ method เพื่อที่จะเข้าไปทำการอัปเดตและ get ค่าออกมานะครับบังคับหรือว่าการห้ามไม่ให้มีการสืบทอดคือการใช้ keyword final ครับ และนี่ก็คือพื้นฐานตัวอย่างการเข้าถึงตัวแปรภายใน superclass และการใช้ final สำหรับขั้นตอนนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ